ครที่เกิดวันพุธหยุดสักนิดเพื่อดูคำทำนายฝากทุกท่านหัวใจนะครับคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์เซฟไว้ดูนะครับหรือกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อน ดาวพุธเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนเรือสำเภาของคนจีนในการติดต่อการค้าขายระหว่างประเทศ ดาวพุธเป็นดวงดาวที่แทนการมีปัญญานะครับชั้นเลิศเลยนะครับเป็นดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์โคจรได้รวดเร็วนะครับจึงกำหนดให้คุณลักษณะนี้แทนการสื่อสารหรือการถ่ายทอดข้อมูลนะครับ เอกสารสัญญากระดาษหนังสือหรือหนังสือเสียงนะครับการตลาดเป็นเจ้าแห่งโครงการเป็นเจ้าแห่งนักคิดแทนการค้าขายการเจรจาการติดต่อธุรกิจนิสัยของคนเกิดวันพุธนะครับมีดวงชะตาที่สดใส เจริญก้าวหน้าเพราะมีปัญญาที่ดีนะไม่ค่อยจะตกกระกรรมลำบากเพราะว่าเป็นคนเอาตัวรอดได้ดีเสมอเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับชอบเรื่องของการสื่อสารการติดต่อเจรจาวาจาและกิริยามารยาทเนี่ยอ่อนหวานช่างพูดช่างเจรจามีปฏิภาณไหวพริบเป็นเลิศเลยนะครับมีความน่าเชื่อถือในแนวธุรกิจหรือวิชาการเนี่ยนะครับมีความกระตือรือร้นด้วยนิสัยที่ชัดเจนคือชอบคิดค้นมีเหตุผลนะครับเชื่อมั่นแล้วก็ถ่อมตนสุภาพฉลาดหลักแหลมนะครับมีศิลปะในการพูดเหมาะที่จะทำการค้าขายหรือธุรกิจต่างๆนะครับมากกว่ารับราชการมีสติปัญญาที่ดีนะครับมีความฉลาดเฉลียวนะครับ แต่ความจำจะไม่ค่อยดีนักนะครับชอบลืมเป็นคนปรับตัวเก่งนะครับรักธรรมชาติไม่อวดเก่งเป็นคนนอบน้อมนะครับรู้จักกาลเทศะชอบการศึกษาหาความรู้อ่านใจคนเก่งด้วยนะครับมีฝีมือในเชิงประดิษฐ์เลยนะครับเป็นคนเจ้าชู้หลายใจนะครับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ถ้าเก็บเงินอยู่เนี่ยนะ มักจะมีเรื่องให้จ่ายหมดไปนะครับ ส่วนความคิดไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับเปลี่ยนตามอารมณ์นะครับเป็นคนขี้เบื่อง่ายนะฮะ ทนได้ไม่นานเกิดวันพุธในเดือนมิถุนายนนะครับจะเป็นคนพูดหวานคารมดีมากนะครับเกิดเดือนกันยาจะไม่ค่อยรอบคอบนักแต่ก็มีปัญญาดีไหวพริบดีเกิดวันพุธที่มีดาวไม่ดีมาทำให้เสียดวงเนี่ยก็จะเป็นคนพูดจามีมารยาทมีเล่ห์เหลี่ยมไม่จริงใจนะครับชอบการโกหกเพื่อประโยชน์ของตัวเองสรุปนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันอุปสรรคจะน้อยกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับกดหัวใจคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กดเซฟไปดูหรือกดแชร์ แบ่งปันความรู้ดีๆนี้นะฝากให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้นผมธนภัทร เทวทำนาย